สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ Stage อีกแล้ว และวันนี้เรามีนัดผู้ชายไว้ เราจะมาทำ VO2Max กัน VO2Max คิดข้ามเลยเนี่ย VO2Max คืออะไร แล้วช่วยในการพัฒนาของนักกีฬาได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ ตามมาฟิวบาย จ๊ะเอ๋ แล้ววันนี้ค่ะ ที่บอกไว้ว่ามีนัดผู้ชาย และผู้ชายคนคนนั้นก็คือทาดา หมอเอนั่นเองหมอเอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรานัดทำ VO2 Max ไว้ ซึ่ง VO2 Max คืออะไร และมันจะช่วยให้นักกีฬานั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นยังไง เดี๋ยวมาฟังหมอแอร์แนะนำแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะหมอแอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
นี่คือหมอแอร์ในตำนานค่ะเย
เอ้
หมอแอร์ในตำนาน เดี๋ยวจะให้หมอแอร์แนะนำนิดนึงว่า VO2 Max คืออะไร
ครับ จริงๆ VO2 max มันเป็นค่าความฟิตอย่างหนึ่งของร่างกาย
ค่าความฟิต
มันจะบอกว่าเราเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้หนักหน่วงสุดเนี่ยที่เท่าไหร่โดยบอกเป็นตัวเลขใช่ไหมครับคนที่
อือฮึ ค่ะ
VO2 max สูงคนนั้นก็จะฟิตกว่าอีกคนที่ VO2 max ต่ำกว่า
อือฮึ
แต่ว่าความหมายของ VO2 max จริงๆคือค่าที่ร่างกายสามารถเอาออกซิเจนไปใช้ได้ขนาดนั้นเนี่ยเป็นจำนวนกี่ซีซีต่อน้ำหนักตัว1กิโลในเวลา1นาที
อือฮึ
เพราะฉะนั้นยิ่งใช้ออกซิเจนเยอะแสดงว่าคนนี้ออกหนักมาก
อือฮึ
คนนี้ก็แสดงว่าฟิตมากกว่าอีกคนหนึ่ง
ก็คือว่าถ้าร่างกายใช้ออกซิเจนเยอะก็คือร่างกายคือ ดีมาก ฟิตมาก
คือหมายถึงว่าออกได้หนักมากไง
ออกกำลังกายได้หนักมาก
คือยิ่งออกหนักยิ่งใช้ออกซิเจนเยอะยิ่งออกหนักก็ออกซิเจนเยอะแสดงว่าคนนั้นไปถึงจุดที่แบบหนักมากๆมากกว่าอีกคนหนึ่ง
อืม ก็คือมันสามารถช่วยให้เรารู้ว่าเราสามารถออกกำลังกายได้หนักที่สุดเท่าไหร่
ใช่ก็คือให้รู้สมรรถภาพของร่างกายมากกว่าว่าความฟิตประมาณเท่าไหร่นะครับ
อืมแล้วมันจะช่วยให้นักกีฬาแบบพัฒนาตัวเองยังไงคะ
จริงๆไม่ได้ช่วย
แค่รู้ไว้เฉย
แค่รู้เฉยๆแต่ว่าการที่มาที่เนี่ยเราไม่ได้ให้ต้องการหา VO2 max นะ
ๆอืม
ลบล้างภาพไปเลยว่ามาหา VO2 max ไปหาจากนาฬิกาเอา
อืม อืม
Garmin ก็มี Suunto ก็มีหมดเลยใช่ไหมแต่ว่าเรามาเพื่อ
อืม
create solution ของเรา
อืม
create เป้าหมายของเราสร้าง solution ของเราให้นักกีฬา
เหมือนเช่นว่าสมมติครั้งแรกเรามาเนี่ยเรามา test ปุ๊บ
อยากเป็นอะไรอยากทำอะไร อยากทำอะไร อ่าฮะ
VO2 max เราได้ค่าต่ำมาก ครั้งที่สองอาจจะมาพัฒนาให้มันมากขึ้น
ก็อยากจะพัฒนา ใช่ไหม ก็จะไปใช้นาฬิกาเอา
แล้วถ้าวันนี้เรามาเนี่ยเราจะรู้อะไรเกี่ยวกับ VO2 max
อยากได้อะไรในการออกกำลังต้องถามตัวก่อน
อยากได้อะไรในการออกกำลัง
อยากได้อะไรในกำลังออกกำลังเพราะอะไร
อยากได้ความแข็งแรง
ถูกต้องอยากได้ความแข็งแรงใช่ไหมอยากได้ endurance ที่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราต้องหาโซนที่ออกกำลังกายที่ถูกต้องที่เหมาะสมในการเพิ่มความแข็งแรงในการออกกำลังกาย
ก็คือแต่ละคนเนี่ยโซนของการออกกำลังกายก็จะไม่เท่ากัน
ถูกต้องถูกต้อง
เราก็ต้องมารู้ตัวเองก่อนว่าโซนที่เหมาะกับเราคือโซนอะไร คือทุกคนจะพูดโซน2โซน3 โซน4อะไรก็แล้วแต่
ถูกต้อง ใช่
แต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเราเนี่ยไอ้โซนไหนที่มันเหมาะกับเราถูกไหมคะ
กระจ่างแล้วใช่แล้ว
โอ้ยปิ๊งไอเดียปิ๊งแบบความรู้ออกมาแล้วฟริง
ใช่แล้วเข้าใจไหม เพราะนั้น VO2 max ไปหานาฬิกาไม่ต้องมาหาใช่ไหม
อ๋อ VO2 Max ก็ไปหานาฬิกาเอาคุณมีนาฬิกาข้อมือที่แบบว่าสามารถวัดได้คุณก็ไปหาเอาแต่วันนี้ที่เราจะมาหาก็คือเราจะมาหาว่าความแข็งแรงของเราอยู่ในเลเวลไหนเพื่อที่
ใช่ใช่ ใช่ และเราต้องออกกำลังกายยังไงทำเท่าไหร่เพื่อบรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ต้องการเช่นสมมติคนหนึ่งอยากวิ่งเร็วขึ้น
อืม อือฮึ
อยากวิ่งมาราธอนเพราะฉะนั้นเขาต้องซ้อมมาราธอนที่ถูกต้องใช่ไหมเขาต้องรู้ว่าความเร็วในการวิ่งซ้อม
ค่ะ
easy ที่เท่าไหร่
อืมอือ ฮึ
heart rate เท่าไหร่เขาต้องรู้ว่าเขาต้องวิ่ง tempo ที่เท่าไหร่หรือเขาต้องวิ่งที่
อื ม
interval ที่เท่าไหร่
เวลาที่ใครที่อยากจะออกกำลังกายก็คือควรจะหาค่าความเหมาะสมของตัวเองดีกว่า
ถูกต้อง
เรียกว่าเป็นค่าความเหมาะสมของตัวเองในการออกกำลังกาย
ใช่แล้ว
ที่จะไม่หักโหมเกินไป
ถูกต้องและแต่ละคนมาเนี่ยออกกำลังกายเนี่ย108เป้าหมายที่ต้องการบางคนจะลดน้ำหนักบางคนจะวิ่งเร็วขึ้นบางคนอยากวิ่งอึดขึ้นอยากปั่นจักรยานไวขึ้นพวกนี้คือเราหาโซนของเขาให้ได้ว่าตรงไอ้ความที่เขาต้องการอย่างนี้เขาต้องซ้อมประมาณนี้
อืม ค่ะ อืม
heart rate เท่านี้
อืม
speed เท่านี้ความเร็วเท่านี้เป็นหลักนะครับ
อืม และวันนี้เราถ้าเราอยากจะมาหาค่า
ครับผม
ความฟิตปังของตัวเอ
ใช่อ้าวสร้าง
ง
goal ของตัวเองขึ้นมาก่อนว่า goal ในการออกกำลังอยากได้อะไร
สร้างโกตอนเนี้ย
เอา goal ที่เป็นรูปธรรมเช่นน้ำหนักก็ไม่ต้องลดละดูละโอเคละ
เอาน้ำหนักไว้
อ่า
ลดพุง ลดพุงลดพุงลดพุง
อยากไปลดพุงได้สมมตินะขอลดพุงหน่อยคุณดีแต่ว่ายังมีพุงขอลดพุงน้ำหนักคือ
อ่ะ ขอลดพุงน้ำหนักแล้วช่างมัน
อยากลดไขมันส่วนเกินไขมันส่วนเกินโอเค
อยากลดไขมันส่วนเกิน
ใช่ไหมอย่างสมมติว่าคนที่น้องๆหรือว่าทีมงานในการตรวจสมมติว่าเราได้ข้อมูลแล้วอยากลดไขมันส่วนเกินแสดงว่าเราก็ต้องดีไซน์การออกกำลังกายเพื่อเอาไขมันส่วนเกินออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการออกก็ต้องเป็นการออกที่ไม่ต้องหนักเกินไปหรืออาจจะออกแบบหนักก็ได้และใช้
อืม อืม
after burn ก็ได้น้องก็มีหน้าที่ในการหาร่างกายในจุดที่สามารถออกกำลังกายแล้วลดไขมันได้ดีที่สุด
อืม อืม
หนึ่งจุดกับหาอีกจุดหนึ่งคือจุดที่เขาเรียกว่าสามารถเกิด after burn ได้คือออกหนักเกินเนี้ยหลังจากออกไปแล้วเนี่ยร่างกายจะมีการเผาผลาญมากกว่าปกติได้
อ๋อ
โดยที่ต้องดูว่าคนคนนี้ควรจะเหมาะออกกำลังกายแบบไหนออกแบบเบาหรือออกแบบหนักเพื่อ after burn หรือออกเป็นทั้งสองอย่างได้เลยใช่ไหมครับ
อ่า ก็ต้องมาดูพื้นฐานร่างกายก่อน
ใช่แล้วก็จะได้การตารางในการออกกำลังกายไปใช่ไหมคร่าวๆในการออกกำลังกายแล้วได้เรื่องของความหนักด้วยว่าควรออกกำลังกายที่ความหนักเท่าไหร่มันตรงจุดกว่าไหมอย่างนี้
อืม อ๋อเหมือนไม่สเปะสปะและเหมือนแบบว่าเออฉันมีเป้าหมายเนี่ยฉันอยากจะลดพุงนะฉันก็ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็เหมาะสมกับตัวเองแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบไปเสียเวลาออกหนักเป็นบ้าบอแบบว่าเสียแรงฟรีแล้วมันก็ไม่ได้เกิดอะไรกับร่างกายขึ้นมา
ใช่ ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้วครับอันนี้คือเป้าหมาย้ของที่เราต้องการทำนะครับ
โอ เป้าหมายที่เราจะมาหาค่า VO2 ทำยังไงคะ
ใช่แล้ว โอเควิธีหลักง่ายๆคือเราต้องการให้คนคนนี้ทดสอบโดยการเขาเรียกว่าออกแรงให้หนักมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวิธีที่เราจะใช้ก็มีหลายอย่างอยู่ที่เขาจะเล่นกีฬาอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
แล้วก็มีการสมมติวิ่งก็วิ่งบน treadmill เลย
ค่ะ
ให้เริ่มเดินเดินไปเรื่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เดินแล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เร็วขึ้นจนแบบพูดง่ายๆคือไปถึง max อะ max คือแบบออกหนักกว่านี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วใช้อ้วกแตกแล้วเป็นลมพับแล้วอันนี้คือ
อืม ไม่ไหวแล้วอ้วกแตก
max ถ้าปั่นใช่ไหมก็ปั่นไปเรื่อยปั่นจากเบาไปเรื่อยๆจนหนักขึ้นหนักขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆก็อ้วกเหมือนกันใช่ไหมก็เอาถึง
ก็ปั่นไป ปั่นจนอ้วก
max เอาถึง max
<laughs> เอาเต็มที่เอาถึงเต็มที่อ่ะ
เอาเต็มที่เพราะนั้นเราก็จะได้ค่าโซน heart rate ออกมาถูกไหมครับแล้วก็ได้ของแถมเป็น
อืม
VO2 max ออกมาด้วยว่า
อื
VO2 max เท่าไหร่นะครับ
ม อืมวันนี้เตรียมตัวมาพร้อมเลยค่ะ
ดีมากเลยครับ
เตรียมตัวมาพร้อมอยาก
ข้าวกินข้าวยังครับ
กินมาแล้วค่ะกินมา
ไม่ได้จริงๆปกติต้องงดอาหาร2 ชั่วโมงแต่ไม่เป็นไรที่ต่างว่าโอเคว่ายังไม่ได้กินมาใช่ไหม
เอาจริงเหรอ 2 ชั่วโมง โอเค เมื่อกี้มันย่อยออกไปแล้วล่ะ
ย่อยไปแล้วใช่ไหม
พรืดย่อยไปแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้อยากจะรู้ค่า
ครับ
VO2max ของตัวเองค่ะ
ครับ
เกิดมาในชีวิตก็ไม่เคยหาค่าอะไรพวกนี้เหมือนกันแล้วก็ซ้อมแบบว่าไร้สาระของตัวเองอยากจะซ้อมหนักซ้อมเบาอะไรก็ไม่มีเป้าหมายเลย
ครับ
คิดว่าวันนี้น่าจะได้ รู้ว่าค่าที่เหมาะสมกับตัวเองเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวให้หมอแอร์ช่วย
ได้เลย
แนะนำหน่อยว่าต้องทำอะไรบ้าง
ได้ครับ
<laughs> นึกว่าแบบมีขนมไม่กินโอ้ยกิน
อีกวิธีหนึ่งคือการเจาะเลือดเขาเรียกว่าแลคเตต
จริงเหรอฮะ
จะใช้กับนักปั่น
เนี่ยนักปั่น
เนี่ยจะใช้แลคเตตเจาะตึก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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อเจาะเลือดเลยเหรอเอาจริงจังเจาะจริงเหรอเนี่ยหมอ
ใช่ใช่ใช่เจาะหาแลคเตตว่าตรงไหนแลคเตตมันขึ้นเยอะ
แลคเตตคืออะไรอ่ะ
ค่าของเสียของกล้ามเนื้อ
ค่าของเสียของกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูแลคเตตด้วยว่า
เดี๋ยวลอง test ดู อะไรนะ
มีแลคเตตในตัวเองเท่าไหร่เหมือนตะกร้อข้อปัง <laughs> เหมือนตะกร้อข้อปอก งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำได้ค่า VO2max เท่าไหร่
ตอนนี้เล่นเป็นออกกำลังแบบไหนครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะไตรกีฬาจะมีว่ายปั่นวิ่งถ้าถนัดปั่น
อ๋อมีครบหมดเลย ครับช่วงเอาช่วงนี้ซ้อมสัปดาห์ประมาณกี่วัน
กับ ว่ายน้ำ สัปดาห์ละ0 วัน
0 วันใช่ไหมโอเค
วันนี้เตรียมตัวมาพร้อมเลยค่ะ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 ละ0 วัน
0 วันใช่ไหมโอเคงั้นเอาช่วงก่อน ช่วงก่อน
สัปดาห์ละ3 วัน
3 วันมีอะไรบ้างครับ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำประมาณกี่นาทีว่ายน้ำ
ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ1 ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งจักรยาน
จักรยาน1 ชั่วโมง
เป็นเทรนเนอร์หรือว่าไปปั่น
ปั่น
ข้างนอกเลย Skylane ใช่ไหมกี่รอบครับ
สกายเลนใช่ รอบเดียว
รอบเดียว AV
รอบเดียวได้ชั่วโมงนึง
เท่าไหร่ประมาณ
เอวี28
28ก็เร็วเลยใช้ได้เลย
28ไม่เร็ว
แล้วตัว heart rate เท่าไหร่เวลาปั่น
heart rate ไม่เคยดูเลยค่ะ
ความเหนื่อยความเหนื่อย
heart rate เราน่าจะอยู่ประมาณ104
10
160
นะครับแล้วความเหนื่อยความเหนื่อยเป็น feeling เงี้ยสมมติว่าตอนปั่นพูดเป็นประโยคยังได้อยู่ไหมครับ
ได้อยู่ค่ะ
น่าจะ 4 5 6 ความเหนื่อยนะ
แต่ว่าพูดได้ไม่นานนะ
โอเคได้อยู่เพราะนั้นมีว่ายน้ำ1วันจักรยาน1วันอีกมา1วัน
นอน
นอนใช่ไหม
นอน
นอนใช่ไหม สรุปว่าอีกวันการนอนคือการออกกำลังกาย
ใช่กันเป็นการออกกำลังกาย
เพราะฉะนั้นออกกำลังกาย2วันนะ2วัน
เอาตัดสัก2 วัน2 วัน
2 วันโอเคได้ครับเราก็จะมาหาค่าในการออกกำลังกายต่างๆเรื่องดูเรื่องของโซนในการออกกำลังกายว่าเราออกกำลังกายที่จุดตรงไหนดีที่ทำให้เราสามารถ burn fat ได้
อือหือ
แล้วก็ ไม่ได้ไปเอา muscle ให้มันลีบลงไปไม่ให้มัน lean ลงไปใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอีกกลุ่มหนึ่งอยากจะเพิ่ม
อืม ค่ะ
endurance ก็จะออกกำลังกายแบบ burn fat ด้วยแล้วก็เพิ่ม endurance ด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเราไปตรวจเสร็จเราก็จะรู้ว่าค่าตรงไหนที่ใช้ในการออกกำลังกายเพื่อเป้าตรงนี้นะครับเป็นหลักนะครับค่า
ค่ะ
heart rate ค่าการวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่การปั่นที่ความเร็วเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งเรื่องของความเหนื่อยประมาณเท่าไหร่
อืม ค่ะ
พอเราตรวจเสร็จเราก็จะรู้ว่าเราต้องออกกำลังกายประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้ถึงจะทำให้ลดไขมันส่วนเกินออกไปได้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราดู
อืม ได้
สอง step ครับ สอง step หนึ่งฮะ
เหมือนฮันนิบาลอ่ะรู้จักที่มันเป็นคนที่แบบ
กินเนื้อใช่ไหม
กินเนื้อคนอ่ะ <laughs> โดนล็อกไว้อย่างเงี้ย <laughs> มี XS ไหมคะ จมูกเล็กค่ะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ SM อันนี้เล็กกว่า
แค่นี้ก็หายใจไม่ออกแล้ว ช่วยด้วยหนูหายใจไม่ออก ช่วยด้วย มาเร็วๆหนูหายใจไม่ออก น่าจะกรอกก่อนใส่นะ
จริงๆต้องขอลอง
นะต้องกรอกก่อนใส่นะใส่แล้วมันนั่งกรอกพี่ก็จะตายก่อนนะ
ก็วิ่งให้ถึง 10 นะครับ ตอนจังหวะที่9ถึง10เนี่ยจะเป็นการเคาน์ดาวน์แล้วนะครับว่า 60 วิไหวไหม ถ้าไหวทำมือโอเค ถ้าไม่ไหวทำมือแย่ลงนะครับ ถ้าแย่ลงปุ๊บผมจะทอนจาก 60 วิให้เหลือ 30 ถ้ามีอะไรเกิด emergency ครับ จับข้างๆครับผมแล้วก็แยก
อืม
แยกตัวแบบโหนครับผม ถูกต้องครับ โอเคครับ ลองใหม่อีกรอบนึงครับผม อยู่ตรงกลางลู่วิ่งกันครับ โอเคครับ มีอะไรเกิดขึ้น emergency แยกตัวโหนปึ๊บ โอเคครับ
หมดแรงแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรจะพูด หมดแรงพูด
ถ้าเริ่ม
Everyone step to the left.
ก้าวไม่ทันจ็อกได้นะครับ
Now to the right.
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับไม่ไหวก็เตรียมเบาเครื่องเลย
Everyone step to the left. Everyone step to the right. Now.
เหมือนแบบเอาอย่าดมให้ป้าทีลูกเอ้ย
ช่วงที่เผาผลาญไขมันได้ที่สุดในระหว่างออกกำลังกายนะครับ อยู่ที่ heart rate
เท่าไหร่นะคะ
143 ครั้งต่อนาที
143
ใช่ครับ ก็จะจับอยู่ในประมาณกลางโซน 2 นะครับ ซึ่งถ้าวิ่งโซน 2 ด้วย heart rate อยู่ที่ 143 ครั้ง 145 ครั้งต่อนาที ก็จะเป็นช่วงที่เอาไขมันออกจากร่างกายเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าการออกโซน 2 เนี่ยมันเผาผลาญไขมันได้ก็จริง แต่แคลอรี่ได้มันจะน้อยเนื่องจากว่าเป็นการออกกำลังกายแบบเบานะครับแคลอรี่ก็จะน้อย ถ้าต้องการที่จะเพิ่มสมรรถภาพแล้วก็เผาผลาญไขมันเนี่ยให้ shift ไปโซน 4 เลยนะครับ ก็คือว่าให้ออกที่ heart rate 165 ครั้งต่อนาทีนะครับ ถ้าเทียบตามสเกล RPE แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 7.5 ถึง 8 นะครับ ถ้าวิ่งได้ประมาณเนี้ย สัปดาห์หนึ่งวิ่ง 2 ครั้ง วันเว้น 2 วันนะครับ วิ่ง 20-30 นาทีนะครับ ก็จะสามารถเขาเรียกว่า 1 คือเพิ่มสมรรถภาพ 2 จะมี afterburn effect นะครับผม ก็จะแนะนำตรงนี้มากกว่า เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงก็ลดไขมันได้ครับผม
ก็คือวิ่งให้ heart rate มันขึ้นไปถึง160กว่า
ให้ fix ที่ pace ไว้เลย 6.45 เลยครับผม
pace 6.45
ใช่ครับผมก็
โอเค
ถ้าคือมันวิ่งได้อยู่แล้วครับ แค่ 20-30 นาที
และเดี๋ยวเราจะทำหาค่า lactate ใช่ไหมคะ
แบบเจาะเลือด
ค่ะ
ใช่ครับ
คือ lactate คือ
คืออะไรใช่ไหมครับคือจริงๆเวลาเราทดสอบนักกีฬานะเราสามารถทำได้2วิธีนะครับวิธีแรกคือใช้พวกตัวเครื่องเมื่อกี้เขาเรียกว่าทำ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
gas analysis นะครับคือใช้การ
อ่าฮะ
detect เรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนที่เราหายใจออกมาเอาไปแปลเป็นค่าโซน
ค่ะ
heart rate เอาไปแปลเป็นค่าว่าช่วงไหนเป็นช่วง lactate เยอะ lactate น้อย
ค่ะ
กับอีกวิธีหนึ่งคือเจาะเลือดมาเลยหา lactate จริงๆเลยว่า
อื ม
lactate ตกลงมันเยอะน้อยขนาดไหนช่วงไหนนะครับ
อันไหนมีความแม่นยำ
จริงๆจะบอกว่ามันมีข้อดีข้อจำกัดของแต่ละแบบต่างกันอะไรแม่นกว่ากันแม่นทั้งคู่ขอให้ทำแต่ละวิธีเนี่ยถูกก็พอก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ
อืม โอเค